ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Deal D Day ออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ พบเหล่าไอคอนชุดใหม่ล่าสุดได้แล้ววันนี้ใน FIFA Online สี่ ทั้งคอมและมือถือ กดโหลดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ INS เสื้อยืดคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทรงสวย ใส่แล้วดูดี มั่นใจและไม่เป็นขุย ตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท พิเศษ สั่งซื้อสินค้าครบ ห้า ตัวแล้วแจ้งโค้ดดูบอลกับแนทลุ้นรับเสื้อแข่งชุดเหย้า RONALDO ของแท้ สนใจสั่งซื้อได้ที่ INS Apparel หรือว่าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้านาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกลุ่มแฟนผีคอเดียวกันคุยเรื่องปีศาจแดงแค่คลิกลิงก์ไปที่เชิญคลับ Open Chat ด้านล่าง ไปอยู่ร่วมกลุ่มกันนะครับ ขอบคุณมากครับ การทะลุเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็แสดงให้เห็นนะครับว่าอย่างน้อยนี่ก็ไม่ใช่ฤดูกาลที่แย่นักสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนักเตะชุดนี้หลายคนของกองทัพปีศาจแดงก็ใฝ่ฝันที่จะลงเล่นในเกมยุโรปรายการใหญ่ที่สุดในรอบลึกๆกันนะฮะสำหรับริโอ เฟอร์ดินานด์แล้วเนี่ยนะครับซีซั่นนี้เนี่ยเขายังคาดหวังให้ทีมรักของเขาเนี่ยคว้าถ้วยรางวัลให้ได้ครับส่วนในลีกเนี่ยก็ขอให้ติด top four เอาไว้ให้ได้ก่อนเป็นเบื้องต้นคำว่าถ้วยรางวัลที่ริโอบอกเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าตอนนี้เหลืออีกสองถ้วยก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ เอฟ เอ คัพซึ่งทั้งสองรายการเนี่ยยูไนเต็ดก็จะต้องลงเล่นในแบบน็อกเอาท์ทั้งคู่นะครับไม่ว่าใครจะมาเป็นโค้ชใหม่แทนที่โอเลกุน่าโซชานะครับการวางแท็กติกนัดต่อนัดเป็นเรื่องสำคัญมากครับดูบอลกับแนทเองเนี่ยเห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่ริโอพูดอย่างหนึ่งก็คือยูไนเต็ดไม่ได้สัมผัสถ้วยแชมป์รายการใดมานานถึงสี่ปีแล้วนะครับและถึงเวลาแล้วนะครับที่พวกเราเนี่ยควรจะได้รู้สึกถึงการคว้า trophy สักทีหนึ่งการตั้งเป้าหมายเพื่ออะไรสักอย่างในทุกเวลาที่ทำงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับและผมว่าริโอเนี่ยก็กำลังมองที่ความเป็นจริงการคว้าแชมป์ลีกอาจจะค่อนข้างยากครับแต่ฟุตบอลถ้วยเนี่ยก็อยู่ที่การไปแบบเกมต่อเกมครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนซึ่งก็อยู่ที่บอร์ดบริหารนะครับจะไม่ต้องตัดสินใจให้ดีในการเลือกโค้ชใหม่ครับเกมพบบียาร์เรอัลนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับเฟร็ดเหมือนกันนะครับหลังจากเขาเนี่ยโดนวิจารณ์ต่อเนื่องในยุคของโอเลกุน่าโซชาแต่ว่าสื่ออย่าง Manchester Evening News ครับก็ชื่นชมไมเคิลคาริกที่กล้าเปลี่ยนเฟร็ดให้เล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหมายเลขแปดไม่ใช่กองกลางตัวรับเหมือนกับที่โซชาเคยใช้นะครับหน้าที่ของเฟร็ดในเกมกับบียาร์เรอัลนั้นคือการบีบสูงเพื่อช่วยสนับสนุนคริสเตียโนโรนัลโดและเป็นเสมือนปีกตัวรับที่คอยซ้อนอเล็กซ์เตเลสครับสถิติบอกชัดนะครับว่าเฟร็ดเนี่ยวิ่งเข้าบีบคู่ต่อสู้มากถึง ยี่สิบสอง ครั้งด้วยกันซึ่งมากที่สุดในทีมนะครับและจ่ายบอลสำเร็จ สี่สิบเจ็ด จาก ห้าสิบสอง ครั้งในเกมล่าสุดซึ่งสถิติตรงนี้เนี่ยนะครับไม่แปลกเลยนะครับที่เฟร็ดทำได้ดีถึงขนาดที่ติเต้กุนซือทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องเรียกเขาเนี่ยติดทีมชาติอยู่ตลอดนะครับและจะไม่แปลกใจยิ่งกว่าที่เฟร็ดเนี่ยฟอร์มดีจากการเล่นให้กับคาริกก็เพราะว่าคาริกเนี่ยคือคนที่ฝึกสอนเฟร็ดตัวต่อตัวมาตลอด สอง ปีตั้งแต่ยุคของโอเลกุน่าโซชานะครับไม่แน่นะครับว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจจะทำให้เฟร็ดเนี่ยฟอร์มดีขึ้นในฤดูกาลนี้ก็ได้นะครับแต่จากที่ดูบอลกับแนทไลฟ์ในรายการเจาะลึกผีไลฟ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับมุมมองส่วนตัวของผมคือ อย่างไรก็ตามครับยูไนเต็ดควรจะดึงมิดฟิลด์มาเพิ่มในซัมเมอร์หน้า เพราะท้ายที่สุดนะครับสิ่งที่เฟร็ดยังขาดจริงๆในวัย ยี่สิบแปด ปีก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ควรซื้อมาเพื่อขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งเพื่อทำให้เฟร็ดเนี่ยกระตุ้นตัวเองอยู่เสมอครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้นะฮะเฟร็ดเนี่ยคือนักเตะอายุใกล้ สามสิบ แล้วนะครับเขาไม่ใช่ดาวรุ่งอีกแล้ว และเขาก็ควรจะเล่นให้สม่ำเสมอเพื่อให้แฟนบอลเนี่ยไว้ใจเขามากกว่านี้ครับเรื่องราวที่น่ารักของลุคชอที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ แล้วก็ได้พูดถึงอดีตโค้ชของเขาอย่างมาริโซ โปเชติโนที่เคยทำงานด้วยกันตอนอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับ น้องชอเล่านะครับว่าความสัมพันธ์ของเขากับพอชตอนที่อยู่ที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยดีมากๆ พอชถึงขนาดเรียกชอว่าเป็นลูกชายเลยครับหรือว่า son เลยนะฮะ ฟอร์มของชอเนี่ยดีขึ้นตลอดตอนที่อยู่กับพอชครับ นั่นก็เพราะว่าพอชเนี่ยมั่นใจในตัวชอครับ แล้วก็ทำให้ชอเนี่ยรู้สึกว่าเขาคือสุดยอดนักเตะอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นจิตวิทยาที่ดีมากๆ ซึ่งชอเล่านะครับว่าพอชเนี่ยพัฒนาชอด้วยการบอกว่าน่าจะทำได้ดีขึ้นอีก ด้วยการคอมเมนต์แบบให้กำลังใจมากกว่าจะเป็นการตำหนินะครับ ซึ่งก็เป็นการขับจุดเด่นของตัวพอชเองครับที่ปั้นดาวรุ่งได้เก่งมาตั้งแต่ตอนอยู่เซาท์แฮมป์ตันแล้ว แล้วก็ปั้นดาวรุ่งได้เก่งอีกตอนที่อยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ และตัวพอชเองก็อยากจะทำงานร่วมกับลุคชอต่อนะครับในการรายงานจากสื่ออย่าง Manchester Evening News ครับ เอาละฮะ ก็น่าคิดเหมือนกันครับ ยังไงเนี่ยมาทำงานร่วมกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกับชอไปแล้วครับบิ๊กพอชแน่นอนนะครับสำหรับสถานการณ์ของโปเชติโน่ล่าสุดในช่วงเช้าวันพุธตามเวลาที่อังกฤษเนี่ยมีการยืนยันชัดเจนนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยติดต่อไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงจริงเพื่อถามความเป็นไปได้ในการดึงพอชมาคุมทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแต่ก็แง่แหละครับในเมื่อ เป เอส เช เขายังหาตัวแทนไม่ได้เลยนะครับแล้วเขาจะไปตอบตกลงได้ยังไงใช่ไหมล่ะฮะทีมจากปารีสเขาก็เลยปฏิเสธกลับมาครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับซามูเอล ลัคเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier สามจาก Manchester Evening News ก็ยังเชื่อนะครับว่าศึกแย่งตัวพอชนั้นยังไม่จบครับแซมยังเชื่อนะครับว่าสุดท้ายยูไนเต็ดเนี่ยจะได้พอชมาคุมทีมสำเร็จแม้ว่า เป เอส เช จะปฏิเสธก็ตามนะครับยูไนเต็ดมองว่าการตอบแบบนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแท็กติกหรือว่าจิตวิทยาในการเจรจา ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับและล่าสุดในร็อบแฮร์ริสผู้สื่อข่าวจาก เอ พี ก็ได้สัมภาษณ์พอชแล้วก็ถามว่านักเตะของ เป เอส เช รู้สถานการณ์ที่พอชมีข่าวลือกับยูไนเต็ดใช่หรือไม่ ซึ่งพอชตอบว่านักเตะทุกคนของ เป เอส เช เนี่ยรู้สถานการณ์ดีนะครับ เราเนี่ยอยู่ในวงการที่มีข่าวลืออยู่ตลอด คือตอบแค่นี้นะฮะ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ เพราะพอชก็ไม่ได้ตอบแบบตรงๆว่าเขาเนี่ยจะอยู่ที่ปารีสต่อนะครับ ฉะนั้นบางทีเนี่ยแม้ว่าบอร์ดของ เป เอส เช จะปฏิเสธไปแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยยังหาตัวแทนอย่างเช่นซีเอดินซีดานไม่ได้ในตอนนี้ก็เป็นไปได้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นอย่างที่แซมลัคเฮิร์สบอกว่าสุดท้ายเนี่ยพอชอาจจะจบที่ยูไนเต็ดจริงๆ ลงเอยที่ยูไนเต็ดจริงๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับและอย่างที่รู้กันนะครับว่ายูไนเต็ดได้สัมภาษณ์แล้วก็ติดต่อผู้จัดการทีมเพิ่มอีก สาม คนครับอย่างจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟครับนั่นคือเอนาโซบาบาเดอดีตโค้ชบาร์เซโลนาลูเซียงฟาฟอดีตโค้ชดอร์ทมุนด์นะครับรูดี้กาซีอดีตโค้ชโอลิมปิกลิยงและราฟรังนิกที่ชื่อเนี่ยยังไม่หลุดวงโคจรไปนะครับจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าโค้ชใหม่เนี่ยอาจจะต้องเค้นฟอร์มของเจดอนซานโชให้กระฉูดให้ได้ครับเหมือนกับตอนที่ตอนนี้ฟอร์มของซานโชเริ่มจุดติดแล้วนะครับในเกมเจอกับบียาร์เรอัล บอลของพอชเนี่ยเน้นในการใช้ตัวริมเส้นโจมตีในแดนคู่ต่อสู้ซึ่งก็น่าสนใจนะครับขณะเดียวกันครับอย่าลืมว่าลูเซียงฟาฟคือโค้ชที่ใช้ซานโชเป็นอย่างที่สุดนะครับและก็เป็นคนหนึ่งที่แจ้งเกิดแล้วก็ให้โอกาสซานโชที่ดอร์ทมุนด์ครับดูบอลกับแนทเนี่ยอาจจะยังไม่ทำเนื้อหาเจาะลึกโค้ชคนไหนในคลิปนี้นะครับเราอยากจะรอให้ทางข่าวนิ่งแล้วก็ชัดเจนซะก่อนเพราะตอนนี้สถานการณ์นั้นฝุ่นตลบเอามากๆเลยครับยังไงแล้วเนี่ยก็รอติดตามเนื้อหากับพวกเราอย่างใกล้ชิดนะครับอีกไม่นานครับเราคงจะรู้ว่าโค้ชใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะถาวรหรือว่าชั่วคราวนั้นจะเป็นใครรอติดตามไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมกลุ่ม Open Chat ด้านล่างนะครับใครจะรู้จักเพื่อนใหม่ๆผมฝากลิงก์ไปที่เชฟคลับ Open Chat ด้านล่างไปคุยเรื่องปีศาจแดงด้วยกันนะครับกดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้เลยสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา